สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนการ เชื่อมต่อ เครื่องปริ้น HP Wi-Fi นะครับกับโทรศัพท์ iPhone นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมโหลดแอปพลิเคชันนะครับลง iPhone นะครับโดยใช้แอปพลิเคชันที่ เป็นของ HP นะครับผม Smart นะครับตัวสีขาวๆนะครับผมตัวนี้โหลดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผม ให้เรานะครับกดรูปที่ตัว i นะครับผม กดลงไปนะครับ เครื่องจะทำการปริ้นรหัส Wi-Fi นะครับผมที่จะเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iPhone ของเรานะครับ จากนั้นครับผมเปิด iPhone ขึ้นมาครับผมเข้าไปที่รหัส Wi-Fi นะครับผม เลือก Wi-Fi นะครับ รอสักครู่จะขึ้นนะครับ เป็น เครื่องปริ้นนะครับ HP นะครับ เลือก เข้าไปนะครับผม จากนั้นมันจะให้ ใส่รหัสนะครับ เราก็เอารหัสจากที่เราปริ้นออกมาเมื่อกี้นะครับผมซึ่งรหัสมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับผม ก็กรอกเข้าไปครับผม ครับผมกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดจอยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการนะครับ เชื่อมต่อแล้วมันจะบอกว่า no internet connection ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดออกมานะครับผม ไปโหลดเข้าที่แอปพลิเคชันเดิมนะครับ ที่เราโหลดมานะครับ ก็คือตัว HP นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับกด add printer รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะขึ้นมานะครับ ให้ก็กดเลือกเข้าไปใน HP ครับผม รอสักครู่นะครับ จะขึ้น สีเขียวๆนะครับ นี่คือเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ วิธี test นะครับผม ให้เรามาเลือกที่ Print Photo นะครับ เลือกไฟล์ที่เราจะปริ้นนะครับผม เลือกมาก่อนนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ มันจะมีคำว่า print นะครับ ด้านล่างนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกสามารถบอกได้เป็นขาวดำเป็นอะไรเราก็ค่อยเล่นเอานะครับผมเนาะตัวนี้กดปริ้นครับผม เสร็จแล้วนะครับ วิธีการ connect ง่ายๆ และรวดเร็วนะครับผมตัวนี้ เป็นไงบ้างครับผมกับวิธีการ connect Wi-Fi นะครับที่ว่า connect ยากๆ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ